สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนอกจากที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนอกจากที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้ารอบเช้ารอบบ่ายวันที่26เดือน3วันอังคารจ้า สำหรับผลของมื้อวานวันที่25วันจันทร์ เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันจันทร์กันก่อนจ้า สำหรับฮั่งเส็งของวันจันทร์อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะจ้าว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายของเฮานี่คือ เด่นโซนคือเด่นเก้าเนาะจ้าแอดจอยให้ติดเบิร์นไว้เนาะสำหรับ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเนาะจ้าถ้าพี่น้อง FC มักถ้ามักถ้าชอบก็ติดเบิร์นไว้ได้99จ้าอันนี้คืออธิบายไปให้ไปเป็นแนวทางเนาะจ้า เพราะว่าชนกันเนาะจะติดเบิร์นอยู่ที่99จ้า สำหรับผลจาก3ตัวบนรอบเช้าจ้าสำหรับรอบเช้าของเฮา0กับ9วิ่งรูดผลของรอบเช้าจะบนออก899สำหรับ99ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดติดไว้ เลขเบิ้ล99เนาะจ้ะโอ้โหมาเบิ้ลเต็มๆเลยเนาะจ้ะถ้าติดเบิ้ลไว้ก็ได้เต็มๆเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้า99บนจ้าถ้าพี่น้อง FC ท่านใดบ่ได้ ติดเบิ้ล99ไว้รอบเช้ากับเขาเด่น9วิ่งรูด9เนาะจ้ะส่วนตัวจับคู่เลยนี่อาจสิจับคู่พลาดไปเนาะ ลากออก52พลาดไปจ้า สำหรับรอบบ่าย9กับ8วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายจ้า3 6 4พลาดไป ของเฮามี94มา64เนาะจ้า94 84มา64ตัวสูตรตัวจับคู่นี่ถือว่ามาแต่ว่าเลขเด่นของเฮาบ่มาเนาะจ้า64 2ตัวล่าง83จับคู่เข้ากันไปตรงๆจะสำหรับรอบบ่าย2ตัวล่าง83จะมาตรงๆเด่น8จะเด่น8วิ่งรูด8มา โอเคจะสำหรับฮั่งเส็งของเมื่อวานตามนี้เลยจะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางครับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะ มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันอังคารจ้า วันที่2ของอาทิตย์ การรับชมไว้เป็นแนวทางนอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามโดยจะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแอดจอยกะ คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนอกจากแนวทางกะมีเข้ามีหลุดนอกจากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้ไปที่3กับ2วิ่งรูดรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ ชนจ้า สำหรับรอบ เช้าจับคู่3มี35 39 36 34 38 2มี29 28 26 24 23สำหรับรอบบ่าย 43 3ส้นจะรอบเช้ากับรอบบ่ายถ้ามักเบิ้ล33ก็ติดไว้ได้จะรอบเช้ากับรอบบ่าย เด่น3เด่น4วิ่งรูด4รอบบ่ายจับคู่ไปที่48 42 49 45 46นี่คือเด่น4วิ่งรูด4ของรอบบ่ายสำหรับเด่น3วิ่งรูด3รอบบ่าย39 36 35 34 38เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักเผื่อมีตัวชอบเหมือนกันเนาะจ้าสำหรับ2332อยู่รอบเช้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เด้อจ้า สำหรับรอบบ่ายแอดจอยขอเน้นไปที่35 36 42 48 23 28 39 35สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าถ้ามีตัวมักถ้ามีตัวชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนอกจากสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า